สวัสดีครับ ผมสุชาติ กมลสุวรรณกูลนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรัฐบาลไทย ไม่สมควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับผม ก็คือการรวมประเทศอาเซียนไปต่อรองนะครับ การรวมประเทศอาเซียนไปต่อรองเนี่ย มันเป็นกลยุทธ์ที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่ง อเมริกาเขาจะมองว่าเรารวมหัวไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหานะครับ แล้วกลยุทธ์นี้มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องรวมทุกประเทศที่ทำการค้ากับอเมริกานะครับ แล้วถึงจะใช้กลยุทธ์นี้ได้นะครับ ทุกประเทศเลยนะครับ ถ้าคุณใช้กลยุทธ์นี้ไปต่อรอง เขาจะมองว่าเรารวมหัวแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเขาบอกว่างั้นคุณก็ อ่า คุณมาเป็นสิบประเทศใช่ไหม คุณเอาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกประเทศนะครับ ซึ่งเขาตีคุณกลับมาแบบนี้หน้าหงายแน่นอนนะครับ และสินค้าข้อที่สอง สินค้าที่ขายของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ การจัดข้อที่สาม การจัดการเรื่องทรัพยากรก็แตกต่างกันนะครับ ทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าการที่จะนำสินค้าไปขายเนี่ย ประเทศอเมริกาก็ต้องดูว่าคุณขายสินค้าอะไร เขาคงไม่ซื้อสินค้านั้นเข้ามาอีก เข้ามาซ้ำ อาจจะซื้อก็ปริมาณที่น้อยนะครับ แล้วก็ประเทศอาเซียน ถ้าคุณรวมตัวกันประเทศอาเซียนเนี่ย ผลประโยชน์ไม่เท่ากันอยู่แล้ว คุณก็รู้ว่า อย่างเช่น ช่วงสงกรานต์เนี่ย คุณก็เห็นแล้วว่าเพื่อนบ้านเขาก็ทำเหมือนกันนะครับ มันการเป็นการเฉลี่ยรายได้ออกไป คุณอยากจะเป็นผู้นำ คุณอยากจะทำให้คนหลุดกับดักความเหลื่อมล้ำขึ้นไปให้ได้ คุณจะต้องเป็นคนที่โดดเดี่ยวในการทำกลยุทธ์นี้เท่านั้นนะครับ ข้อที่สี่ เราต้องโดดเดี่ยวเท่านั้นในการคุยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจัดการกับตัวเราได้มากกว่านะครับ แล้วเราก็จะต้องทำยังไงที่เราเอาเรื่องไปคุยกับเขา นั่นก็คือ เอส เอ็ม อี ของเรา และก็ เอส เอ็ม อี ของอเมริกา เท่านั้นที่เป็นผลิตภัณฑ์ของอเมริกาจริงๆ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยจริงๆนะครับ อันนี้คือวิธีคุย คุยด้วยความจริงใจนะครับ เพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า เขาคนอเมริกาเขาตกงานเหมือนกัน คนอเมริกาเขาปิดโรงงานไป ปิดบริษัทไปเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วเราจะไปรวมประเทศกันไปเพื่ออะไรนะครับ เราจะต้องโดดเดี่ยวในการคุยในครั้งนี้ เราจะใช้กลยุทธ์นี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ข้อที่ห้าเบื้องหลัง จริงๆอ่ะคุณก็ต้องยอมรับว่ามันคืออะไร เราโดนอะไร ทุกประเทศโดนอะไร เขารู้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ คุณจะต้องคุยโดยการนำ เอส เอ็ม อี ของเราไปคุยกับ เอส เอ็ม อี ของเขามาคุยกับเรานะครับ ซึ่งผมก็มีแนวคิดให้คุณไปปรับแต่งใช้งานได้นะครับ คุณก็ไม่ต้องสนใจหรอกว่าผมเป็นใคร ผมทำงานอะไร จบอะไรนะครับ คุณแค่ลองไปวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่ผมพูด มันคืออะไร ก่อนที่คุณจะนำวิธีการรวมอาเซียนไปแก้ไขปัญหาในครั้งนี้นะครับ มันเป็นวิธีการที่อันตรายมากๆ เพราะว่านี่คือสิ่งที่จะส่งผลเราในระยะยาวแน่นอน เราจะจัดการไม่ปัญหาไม่ได้เลย ถ้าคุณรวมสิบประเทศมารวมกันนะครับ ถ้าคุณจะจัดการปัญหาหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องไปคุยกับอีกเก้าประเทศว่าเราจะทำแบบนี้โอเคไหม ถ้าเขาไม่โอเค คุณจะทำยังไงต่อ นี่คือปัญหาที่จะเกิดตามมา คุณจะต้องมองปัญหาให้มันลึกกว่าเดิม ลึก ลึกมากๆนะครับ เราอย่ามองแค่ว่าเราเอากลยุทธ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ไปต่อรองกับเขา เอาจำนวนคนไปต่อรองกับเขาไม่ได้ ทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด แต่ถ้าคุณคิดว่า เอ้ย ฉันทำถูกต้องแล้วคุณก็ทำไป แล้วก็รับที่ตามมาในระยะยาวด้วยนะครับ ผมก็อยากจะฝากเตือนรัฐบาลไทยนะครับ ที่จะทำกลยุทธ์แบบนี้ออกไปนะครับ ผมมองแล้วว่ามันไม่ถูกนะครับ ครับ สวัสดีครับ